สวัสดีครับผม วันนี้มีสินค้ามือสอง มานำเสนอครับผม กับร้านโจ้ เอ็ม ที Audio System ครับผม อันนี้อยู่ในอยู่ในตัวจังหวัดสุรินทร์ นี่สินค้ามือสอง เข้ามานิดหน่อยครับผม ตัวนี้ มีมิกเซอร์ มี cross มี อี คิว pre อ่ามามาดู ตัวแรกกันครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็น Megatech ครับผมเป็น Active Subwoofer ตัวนี้ Subwoofer Subwoofer ตัวนี้เป็นอ่า อ่า cross sub อย่างเดียวนะครับผม เป็น cross sub อย่างเดียวเลย Channel หนึ่ง Channel สอง Megatech ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมตัวนี้ ใช้งานปกติครับผม สภาพยังสวยอยู่ครับ มาตัวล่างเป็น My เอ็น พี อี ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ My เอ็น พี อี ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้เป็น cross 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 สองทางครับผม เป็นกลางแหลมกับ sub กลางแหลมแล้วก็ sub ตัวนี้ก็เป็น gain gain ตัวนี้ความถี่ครับผม พันห้าร้อยบาทครับผมตัวนี้ cross มาตัวล่างตัวล่างจะเป็นรุ่นยอดฮิตครับผมตัวนี้ นี่เป็น เอ็น พี อี ครับผมตัวนี้ ไฟลื่น มันลื่นมันลื่น เป็น เอ็น พี อี เป็น cross สามทางนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผม เป็น เอ็น พี อี ใช้งานปกติทุกตัวครับผมตัวนี้ ยังไม่ได้เช็ดนะครับผมลงจากรถเมื่อกี้ครับ มาถ่ายให้ดูเลยครับผม อ่าส่วนตัวนี้จะเป็น อี คิว อี คิว เอ็น พี อี อี คิว เอ็น พี อี อ่ามี ตำหนินิดหน่อยครับผมตรงนี้ อ่าแต่สไลด์ได้นะครับผม สไลด์ได้สไลด์ได้ เสียงดีนะครับผมตัวนี้ ทดสอบเรียบร้อยครับผมใช้งานปกติ เสียงดีมาก ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม เอ็น พี อี หนึ่งพันแปดร้อย บาท volume หนึบๆเลยครับผม ปุ่มกดเนี่ย โอเคเลย อ่ะ มาดูตัวล่างครับผม ตัวล่างจะเป็น เอ็น พี อี เช่นกันครับผม อี คิว อี คิว สอง Channel ซ้ายขวา ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาท เอ็น พี อี ส่วนตัวล่างจะเป็น คืออะไรนะ pre pre แยก sub ตัวนี้จะมีแยก sub ด้านหลังนะครับผม แต่ว่ามันมีตำหนิ เออ สัญญาณแรง สัญญาณเข้ามาแรงข้างเดียวครับผม ส่วนข้างนี้เบา ข้างนี้จะเบา ข้างนี้จะมาแรง อันนี้งานช่างครับ หรือ ใช้แค่ข้างเดียวก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่อะไรมากมาย ตัวนี้เปิดราคาที่ ห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้ ห้าร้อย บาท pre แยก sub ดูด้านหลัง นี่ครับผม ด้านหลังจะมีแยก sub เป็น volume แยก sub ครับผม นี่ เป็นช่อง sub อิสระ ต่างหากนะครับผม นี่เป็น สินค้าตัวนี้อยู่ในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม อยู่ในตัวอำเภอเมือง อยู่ในเมืองเลยครับ อ่า ต่อมาจะเป็น mix mix อันโต้ครับ ตัวนี้ mix อันโต้สภาพสวยอยู่ครับ ใช้งานปกติ สภาพดีเลยครับผม mix อันโต้ mix อันโต้เป็นรุ่น ไลท์หนึ่งสองศูนย์สองครับผมตัวนี้ หนึ่งสองศูนย์สอง ตัวนี้เป็นเอฟเฟก เอฟเฟกเก้าสิบเก้าโปรแกรมครับผม เป็นเอฟเฟกดิจิตอล อ่ามี อี คิว ในตัว จะกดใช้ก็ได้ครับ ไม่ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ปิดครับผม ตัวนี้ จะมีคอม คอม มาให้สี่ช่องนะครับผม สี่ช่อง สาม para ตัวนี้จะเป็นช่อง mono สี่ สี่ mono หนึ่งสองสาม สี่สเตอร์ครับผม เป็นรุ่น สิบสอง ช่อง เอฟเฟกต์เสียงหวานๆเลยครับตัวนี้ รุ่นยอดฮิตครับผม ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกิน เป็น Alto หนึ่งสองศูนย์สอง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับผมตัวนี้ ห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับท่านที่เอาไปใช้งานมินิมินิเสียงดีสุดๆครับผม เอฟเฟกต์ในตัว อ่า ต่อมาจะเป็น อ่า ซาเบต ซาเบต ตัวนี้น่ารักครับผม เคลื่อนที่เร็ว ใช้งานปกติสภาพยังสวยแล้วครับผม ตัวนี้เปิดราคาที่ สองพันแปดร้อย บาทครับผม อ่า สนใจชิ้นไหน หรือต้องการชิ้นไหนก็โทร สอบถามมาได้ครับผมเนี่ย เบอร์ตามนี้เลยครับผม เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เช่นเดียวกันครับผม อ่า ก็ สินค้าอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สนใจก็ทักมาได้ครับผม หรือโทรมาตามเบอร์เมื่อกี้ ขอบคุณครับผม